ชายาอ๋องตอนที่24จงฟางเข้าวังไปพบองค์รัชทายาท ทำให้อีกฝ่ายคิดไม่ถึงว่าจะเข้ามาพบเขาถึงในตำหนัก ฮาวอี้ มองจงฟาง นั่งลงก่อนสิจงฟาง พะยะค่ะ หม่อมฉันต้องขอประทานอภัย เรื่องเมื่อวันก่อน หม่อมฉันไม่สบายจริงๆพะยะค่ะ หากเจ้าไม่สบายจริง ข้าก็มิว่า เกรงแต่ว่าเจ้าจงใจหลบหน้าข้า ข้ารู้นะ ว่าเจ้ายังโกรธข้าอยู่เรื่องคืนนั้น หม่อมฉันลืมมันไปหมดแล้วพะยะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะลืมกันง่ายๆฮาวอี้ ถึงกับ จ้องมองหน้าของจงฟาง รู้สึกเจ็บจี๊ดๆที่ใจ หากเจ้าลืมเลือนจริง งั้นข้าจะเรียกร้องในสิ่งที่ข้าควรจะได้ พะยะค่ะ ข้า ต้องการตัวของเจ้า จงฟางไม่มีทีท่าตกใจ ในคำพูดของอีกฝ่ายที่ร้องขอเกินควร ร้องขอในสิ่งที่จงฟาง ไม่อาจทำได้ แต่ถ้าห้าวอี้ ยังจะให้เขามอบกายให้อีกแล้วก็ จงฟางก็จะยอม ขอเพียงให้ห้าวอี้ช่วยพี่สาวของเขา จากนั้น เขาก็จะจบชีวิตตัวเอง ห้าวอี้โมโหมากดึงแขนจงฟางให้ลุกขึ้น นี่เจ้าขู่ข้าหรือ เปล่าพะยะค่ะ หม่อมฉันแค่ทำตามความประสงค์ของพระองค์ แล้วหม่อมฉันก็เป็นถึงรองแม่ทัพ การกระทำอย่างนี้ ก็ไม่อาจสู้หน้าใครได้ แม้แต่ตัวเอง ดี ดีเหลือเกิน เจ้าขู่ข้า แล้วก็ขู่ได้สำเร็จซะด้วยจงฟาง องค์รัชทายาท จงฟางรีบหมอบอยู่กับพื้นพอรู้ว่าห้าวอี้โกรธมาก โกรธ จนอาจไม่ช่วยพี่สาวของตน เจ้ากลับไปซะจงฟาง เรื่องหนิงอันข้ารับปากจะช่วย ไปซะ ก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ ก็หม่อมทูลลาพะยะค่ะ จงฟางไปแล้วห้าวอี้ก็โมโหมากขึ้น พานใส่องครักษ์ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัว เรียกหาอ้ายเหอก็ไม่รู้ไปไหน อ้ายเหออยู่ที่หอโคมเขียว เขากำลังดักรอองค์ชายสาม เมื่อองค์ชายมาเขาก็เฝ้ามองจนบรรดาสาวๆพาองค์ชายเข้าไปในห้อง อ้ายเหอ ผลักประตูเข้าไปในห้องไล่หญิงสาวออกมาจนหมด รู้ว่าเวลานี้ไม่มีองครักษ์ใกล้ตัวองค์ชายสามแม้แต่คนเดียว เวลาองค์ชายสามอยู่กับบรรดาสาวงาม องครักษ์ต้องอยู่เพียงด้านล่างเท่านั้น กระบี่ จอที่คอองค์ชายสาม แต่เขากลับหัวเราะ และมองอ้ายเหอ ใช้นิ้วดันคมกระบี่ให้ห่างออกไป เก็บกระบี่ของเจ้าซะ เจ้ามีอะไรจะพูดกับข้าก็พูดมา องค์ชายสามลุกขึ้นแล้วเดินมานั่งที่เก้าอี้ อ้ายเหอ นั่งเก้าอี้ตรงกันข้าม แต่องค์ชายสาม กลับมองหน้าอ้ายเหอ พร้อมกับรินเหล้า ดื่มซะก่อนค่อยๆพูดกับข้าก็ได้ องค์ชายสามฉลาดหลักแหลมนัก ที่รู้ว่ากระหม่อมมาที่นี่ เพราะอะไร เจ้าก็ว่ามาสิ เรื่องของเจ้า กระหม่อมอยากให้องค์ชายสาม ช่วยเรื่องพี่หนิงอัน เรื่องหนิงอันเจ้าก็รู้ว่าช่วยไม่ได้ จะให้ข้าช่วยอย่างไร แล้วองค์ชายอย่างข้า จะช่วยอะไรได้ ช่วยได้สิพะยะค่ะ ถ้าองค์ชายไม่ช่วยข้าในครั้งนี้เห็นทีว่าหอโคมเขียวแห่งนี้ คงถูกสั่งปิด แล้วกำมัง เพราะอ้ายเหออยู่กรมอาญาหากรายงานเรื่องไม่ดี เกี่ยวกับโคมเขียวแห่งนี้องค์รัชทายาทห้าวอี้คงสั่งปิด องค์ชายสามเจ้าสำราญคงเป็นบ้าตายแน่ๆหากขาดสุรากับสาวๆ องค์ชายสามโกรธมากมองหน้าของอ้ายเหอแต่ในความรู้สึกนั้น หอโคมเขียวก็ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเขามากนัก อย่างที่อ้ายเหอเข้าใจก็ได้ก็ได้ข้าทำตามเจ้าก็ได้เจ้าเล่นขู่ข้าอย่างนี้ สาวงามของข้าคงหายหมด ขอพระทัยกระหม่อม แต่คืนนี้เจ้าทำให้ข้า หมดอารมณ์ สาวๆพวกนั้นก็คงจะกลัวแย่ งั้นเจ้าต้องดื่มกับข้า จนกว่าข้าจะเมา ได้พะยะค่ะ เรื่องแค่นี้ ไม่มีปัญหาเลย องค์ชายสามไม่สามารถมอมเหล้าอ้ายเหอได้ มีแต่ตัวเขาที่จะเมา ทางอี้เซียนก็เหมือน วิ่งไล่จับมู่เฉิน ไปหามู่เฉิน ที่เรือนไม้ไผ่แล้วก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปไหนเขาเลยมาหามู่เฉินที่กลางดึกที่จวนอีกครั้ง มู่เฉินไม่ได้ตกใจ พอรู้ว่าอี้เซียนต้องการพบเขา เจ้าคงคิดถึงข้ามาก จนอดใจไม่ไหวต้องมาหาข้า กลางดึกเช่นนี้ ท่านอ๋อง ข้าไม่ได้คิดถึงท่าน ข้ามีธุระกับท่านต่างหาก เรื่องพี่หนึ่งอัน ข้ารู้ เจ้าจะขอให้ข้าช่วย แต่ข้าก็ช่วยไม่ได้ มันคือราชโองการ แต่ข้าอยากให้ท่านช่วย อย่างน้อยๆท่านก็ต้องช่วย หากท่านไม่ช่วย ข้าจะเลิกกับท่าน ข้าจะขอหย่า เพราะมีสามีเป็นถึงอ๋องกับช่วยภรรยาไม่ได้ แล้วจะมีไปทำไม อี้เซียน เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งกว่าข้างั้นหรือ ถ้าเจ้าเลิกกับข้า เจ้าก็ช่วยพี่สาวเจ้าไม่ได้อยู่ดี ใครบอกกันล่ะ เพราะหลังจากที่ข้าหย่ากับท่าน ข้าก็ยังมีฮองเฮา นางพร้อมจะช่วยข้าแลกกับความลับของท่าน นี่เจ้ากล้าทรยศข้าเหรอ อี้เซียน จำเป็นก็ต้องทำ อ๋องเฉินไม่คิดว่าอี้เซียนจะรู้ความลับของเขามากมาย แค่เรือนไม้ไผ่ฮองเฮาก็น่าจะรู้อยู่แล้ว กองกำลังองครักษ์ไผ่ดำ แต่อี้เซียนทำท่าทางเหมือนจะรู้ไปมากกว่านั้น ตกลงข้าจะช่วย อี้เซียนดีใจมาก เผยยิ้มออกมา ขอบคุณครับท่านอ๋อง อี้เซียน หากข้าช่วยเจ้าแล้ว ข้าไม่หย่า งั้นคืนนี้ข้าขอตัว อี้เซียนกลับไป ดูเหมือนว่า จะมาเพียงพูดเรื่องนี้กับเขา คิดแล้วก็หงุดหงิด อ๋องมู่เฉินไม่ได้กลัวอี้เซียนเปิดเผยความลับของเขากับฮองเฮา แต่กลัวอี้เซียนจะหย่ากับเขาต่างหาก มาคิดถึงตรงนี้ เขาไม่มีทางยอม ณช่วงบ่าย ณตำหนักขององค์หญิงใหญ่ องค์หญิงใหญ่ถึงกับร้องกรี๊ดกรี๊ดหลังจากรับราชโองการ เธอจะถูกส่งตัวไปแต่งงานที่แคว้นเว่ยพร้อมกับหนิงอัน เธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง เธอไม่เข้าใจเลย ครั้นเธอจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ก็ถูกขังอยู่ในตำหนัก ห้ามออกไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะถึงกำหนดเดินทางไปที่แคว้นเว่ยเพื่อแต่งงาน ก่อนหน้านี้ฮ่องเต้พบกับบุตรชายทั้งสาม มู่เฉินฮาวอี้ องค์ชายสาม เรื่องส่งตัวองค์หญิงไปอภิเษกสมรสกับแคว้นเว่ย ไม่ควรเป็นองค์หญิงที่แต่งตั้งขึ้นมา หากแคว้นเว่ยรู้เข้าคงไม่พอใจ อาจเกิดศึกสงครามได้ ยามนี้เขายินดียิ่งนักที่เห็นบุตรชายทั้งสามมีความคิดที่ดีกับบ้านเมืองและสามัคคีกัน เป็นภาพที่หาดูได้ยาก ทางอีเซียนเมื่อรู้แล้วว่าองค์หญิงใหญ่จะถูกส่งตัวไป มันเป็นแผนของอีเซียนทั้งหมด สามพี่น้องร่วมมือกันไปกดดันองค์ชายทั้งสาม ซึ่งรู้ว่าราชโองการไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือวิธีที่ดีที่สุด ตอนนี้หนิงอันมีฐานะเทียมเทียมกับองค์หญิงใหญ่ จะถูกแต่งเข้าไปพร้อมๆกัน ก็จะได้รู้ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัว แต่ตอนนี้องค์ชายทั้งสามคงจะรู้แล้วว่านี่อาจเป็นแผนของพวกเขา ซีเหมินเป็นห่วงอีเซียนนัก หากองค์ชายทั้งสามรู้ว่านี่เป็นแผนการของอีเซียน อีเซียน อาจตกอยู่ในที่นั่งลำบาก หลังจากนี้ก็ยังมีแผนต่อที่จะช่วยหนิงอัน ยามไปอยู่ที่แคว้นเว่ย แล้วแผนช่วยหนิงอันจะไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าไม่มีกวนเลอร์ กวนเลอร์ผู้ชี้ทางสว่าง ว่าควรให้จงฟาง ไปเจรจากับใคร ควรให้อ้ายเหอ ไปต่อรองกับผู้ใด ต่อให้อี้เซียนจะเป็นคนช่างสังเกต ก็ไม่อาจตัดสินใจได้หากไม่มีกวนเลอร์ให้คำแนะนำ ไม่เป็นไร ข้ายินดี แต่พระชายาจะไม่ทรงไปขอบคุณท่านอ๋องหน่อยเหรอครับ ขอบคุณเขา แต่นี่มันจะดีเหรอ ดีสิครับ อีกอย่างหนึ่งควรให้นายท่านจงฟังไปขอบคุณองค์รัชทายาทด้วยนะครับ ไม่ดีมั้ง แต่ข้าถามหน่อยเหอะ ทำไมเจ้าต้องทำตาเล็กตาน้อย เวลาพูดถึงพี่ข้ากับองค์รัชทายาท ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มี เจ้าทำเสียงแบบนี้ โกหกข้าใช่ไหม กวนเลอ เปล่าครับ งั้นเราจะไปหาอ๋องมู่เฉินกัน อยู่ๆทำไมถึงเปลี่ยนใจครับ ข้าจะบอกให้อ๋องมู่เฉินลงโทษเจ้าไง โทษฐานปิดบังข้า ข้าคงใจแข็งไม่พอสั่งลงโทษเจ้าเอง พระชายา งั้นเจ้าก็บอกข้ามาสิ ครับ กวนเลอจำต้องบอกว่าองค์รัชทายาทกับจงฟาง มีอะไรกันในคืนงานเลี้ยง อีเซียน ถึงกับตกใจ นี่เจ้าทำไมถึงไม่บอกข้า ทำไมถึงเก็บความลับมาได้นานขนาดนี้ เจ้าจะบอกข้าเมื่อไหร่ฮะ กวนเลอข้าน้อยขอโทษครับ อี้เซียนไม่เข้าใจเลย ทำไมองค์รัชทายาทห้าวอี้ถึงเป็นคนอย่างนี้ไปได้ รังแกพี่ชายของเขา มีหน้าล่ะ ทำตัวแปลกๆทั้งคู่ พระชายาจะทำอย่างไรต่อไปครับ ข้าก็ไม่รู้ ข้าไม่รู้ว่าพี่จงฟางคิดอ่านอย่างไร แล้วเจ้าล่ะ ข้าก็เดาไม่ได้ขอรับ แล้วเหตุใดคืนนั้น เจ้าไม่ช่วยพี่ข้า ไม่ได้หรอกครับ มันเรียบร้อยไปแล้ว ข้าช่วยไม่ทันหรอกครับ ทำได้แค่ เลี่ยงออกมาครับ เพื่อไม่ให้คุณชายต้องอับอาย ข้าน้อยครับ เจ้าทำดีแล้วแหละ ข้าไม่ว่าเจ้าหรอก แล้วเรื่องท่านอ๋องล่ะครับ ส่งอาหารไปก็พอ บอกว่าข้าทำ ดีเลยครับ ก็คงดีใจครับ เขาไม่ดีใจหรอก อาหารที่จวนเขาก็น่าจะดีกว่าที่บ้านของเราอีก แต่ท่านอ๋องรักพระชายานะครับ กวนเลอพูดยิ้มยิ้มแล้วก็แยกตัวออกไป นำอาหารที่บ้านไปส่งให้กับจวนอ๋อง มู่เฉินที่ทานอาหารเพียงลำพังหลังจากอี้เซียนไม่ได้อยู่ที่จวน หลายวันมานี่เขาทานอาหารคนเดียว มันก็รู้สึกแปลกไปบ้าง ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็ทานคนเดียวมาตลอด เมื่ออาหารของอี้เซียนถูกนำส่งมา ใจก็ไม่ได้เชื่อว่าอี้เซียนจะทำเอง แต่เขาก็กินจนหมด ท่านอ๋องชอบเหรอครับ เทียนหลาง ครับ อาหารนี่เป็นของพระชายา ข้าไม่กินหมดได้เหรอ เทียนหลางถึงกับอมยิ้ม แล้วก็ส่งคนไปบอกที่บ้านของอี้เซียนว่าอาหารอร่อยมาก แล้วก็หมดทุกอย่าง อี้เซียนแปลกใจ นี่เขากินหมดเลยเหรอ อาหารบ้านเราอร่อยงั้นเชียว กวนเลอพยักหน้าพร้อมกับอมยิ้ม มันเป็นเพราะคนส่งต่างหากว่าเป็นใคร อาหารถึงได้อร่อย ทางตงฟางคืนนี้ก็นอนไม่หลับ เห็นห้องของอีเซียน ยังมีไฟสว่างอยู่ ก็คงไม่นอนเหมือนกัน จงฟาง คุณคิดถึงแต่เรื่องฮาวอี้ ทำยังไงถึงจะหลีกเลี่ยงฮาวอี้ได้ เพราะต่อไปมันคงไม่ง่าย คิดถึงเขา เขาก็มา จงฟางตกใจมาก พระองค์มาได้อย่างไร จงฟาง เจ้าอย่าเสียงดังไป อยากให้ผู้อื่นรู้หรือ ข้ามาเพราะอยากพบเจ้า เหตุใดเจ้าถึงไม่ไปพบข้าบ้าง ข้าช่วยพี่สาวของเจ้า ตามที่เจ้าขอร้องแล้ว พบเจอข้าบ้างจะเป็นไร ฮาวอี้พูดในเชิงต่อว่า ด้วยน้ำเสียงน้อยใจ กระหม่อมขอประทานอภัย กระหม่อมมีเรื่องมากมายที่ต้องคิด แถมพรุ่งนี้กระหม่อมต้องเดินทางไปกับท่านแม่ ไปไหว้พระที่วัดจิงไห่ ซึ่งไม่อาจไปพบองค์รัชทายาทได้พะยะค่ะ หากเป็นหนึ่งเจ้าว่า ข้าก็ไม่ว่าอะไร ถ้าอย่างนั้น วันพรุ่งเจอกันที่วัดจิงไห่ ข้าไปนะ จงฟาง ฮาวอี้หายไปกับความมืด พร้อมกับองครักษ์ของเขา